ฮัลโหลฮัลโหลมาสวัสดีกัน ยามใกล้จะเที่ยงแล้วนะลูกค้า มานำเสนอขายเสากันละกันนะคะ ลูกค้านะ วันนี้เรามานำเสนอขายเสากัน เสาบ้านหลังนี้จะอยู่ที่หน้าห้านะคะ ลูกค้านะ หน้าห้า ทั้งหมดจะมีอยู่12ต้นนะคะ ลูกค้า ยาว3เมตร50 3ต้นนะคะ แล้วก็3เมตร 3เมตร3ต้น แล้วก็2เมตร50มีอยู่6ต้นนะคะ ลูกค้า รวมเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่12ต้นนะคะ ทั้งหมดหน้าห้านะคะ เป็นเสาไม้เต็งนะลูกค้านะ เสาไม้เต็งหน้าห้าโอ้โห อันนี้มี เต็ง เสาไม้เต็งนะคะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะลูกค้าดูนะคะ เสานะคะ นี่นะคะ เสาหน้าห้าลูกค้าต้องการเอาไปทำ กระต๊อบ ปลายไร่ปลายสวนปลายนาได้หมดนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เราล้มมาแล้วเนี่ยนะคะ หน้าห้านะคะ ยาว2เมตร50นะคะ สวยๆนี่นะคะ น้องกำลังล้มกันนี่นะคะ นี่นะคะ นี่ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ12ต้นมา <laughs> จะลงละจะลงละ อ่ะ12ต้น กับ ราคาแบบว่า น่าซื้อมากๆนะลูกค้ากับราคาน่าซื้อมากๆนะลูกค้า12ต้นจัดไป 5,000 นะลูกค้านะมา 5,000 ไม่รวมส่งนะลูกค้านะราคานี้นะคะ ไม่รวมส่งนะคะ12ต้น 5,000 เป็นไงคะ สวยๆเลยนะคะหน้าห้าหลังนี้สวยมากนะคะ ลูกค้าไม่ผุด้วยนะคะ ไม่ผุเลย เป็นเสาไม้เต็งทั้งหมดนะคะ ลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้า บ๊ายบายค่ะ